ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโผเข้ากอดคุณยายวัย เก้าสิบสี่ ปี หลังทราบว่าคุณยายเนี่ยมารอตัวเองด้านหน้าเวทีครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ ดูคลิปของช่องพ่อการชัยแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ประทับใจเนาะทุกคนแล้วเรารู้สึกได้ว่า อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ โอ้โห ไม่คิดนานเลยกับการที่จะไปหา เอฟ ซี แฟนคลับ ที่มารอด้านหน้าเวทียิ่งน้องรู้ว่าคุณยายอายุเยอะแล้ว แล้วก็มารอน้องนะครับ อุ๋งอิ๋งไม่คิดมากเลยครับ ในขณะที่ตัวเองกำลังจะ check sound อยู่นะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยดิ่งไปหาคุณยายเลยแล้วก็โผกอดนะครับ คุณยายดีใจมากนะครับ ต้องขอบคุณคุณพ่อการชัยด้วยนะครับ ทุกคนที่สานฝันให้กับคุณยายท่านนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนน้ำตาไหลในความรู้จักความของน้องเนาะในความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในความเป็นธรรมชาติ ในความไม่ถือเนื้อถือตัวเลยนะครับ ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มประทับใจมากๆกับคลิปนี้นะครับ และต้องบอกว่าวันนี้อยากอ่านคอมเมนต์นะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ซึ่งในขณะที่พ่อการชัยเนี่ยเข้าไปถามน้องว่าสะดวกไหม อุ๋งอิ๋งเนี่ยถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรลูกนะครับ แต่คุณยายอยากเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากเลย คุณยายเนี่ยแบบหูไม่ดีด้วยนะครับ แล้วก็สายตาก็ไม่ค่อยดี แต่ชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทุกวันเลย เราไม่รู้หรอกว่าชมผ่านช่องทางไหน อาจจะเป็นทีวีหรือว่าร้านเปิดได้ดูนะครับ แต่คุณยายเนี่ยจำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นอย่างดี แล้วก็ได้ฟังชื่อเสียงเรียงนามของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีครับทุกคน คุณยายน่ารักมากนะครับ เมื่อวานนี้พอเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปหาปุ๊บเนี่ย ยิ้มแก้มปริเลยนะครับ ยิ้มแบบแบบผู้สูงอายุที่มีความสุขมากๆที่ได้เจอศิลปินที่โด่งดังเนาะทุกคนต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนเนาะการเข้าถึงศิลปินเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะยากมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นศิลปินดังแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนเขาก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความความพร้อมนะครับ อาจจะแบบว่ามาช้าๆหน่อย ถ้าเป็นศิลปินดังระดับนี้นะทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งน่ารักมาก น้องเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกน้องก็เป็นแบบนั้นนะครับ น้องมา check sound แบบไหน น้องก็มา check sound แบบนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ถือตัวเลย โอ้โห อุ๋งอิ๋งเดินไปด้านหน้าเวทีไปหาคุณยาย ทุกคนก็พากันแตกตื่นนะเมื่อวานนี้นะครับนะ ทุกคนเราประทับใจตอนไหนรู้ไหมตอนที่พ่อการชัยเข้าไปถามน้องว่าน้องสะดวกไหม ถ้ายุ่งก็ไม่เป็นไรลูก แต่อุ๋งอิ๋งคิดไม่นานเลย หลายคนไปคอมเมนต์เนาะว่าเหมือนกับหลายเคสที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเดินผ่าน เดินผ่านแล้วรู้สึกว่าถ้าไม่ช่วยเหลือ หรือไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเนี่ย น้องก็เดินผ่านไม่ลงอะครับ ทุกคนเหมือนอย่างที่เราเห็นเนาะว่าบางทีมีผู้สูงอายุหรือคนพิการเนี่ยนั่งอยู่หน้าเซเว่นอะไรต่างๆ อุ๋งอิ๋งเคยพูดกับเราแล้วว่าเคยพูดออกสื่อว่าน้องเนี่ยไม่สามารถเดินผ่านได้เลย ถึงเดินผ่านก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจเนาะ น้องก็อยากเข้าไปช่วยเหลือครับทุกคน เพราะตัวเองเคยลำบากมาก่อน เพราะตัวเองเคยเป็นศิลปินที่ไม่มีชื่อเสียงมาก่อน อุ๋งอิ๋ง เรามองว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นึกถึงคำเหล่านี้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้ดูคลิปพ่อการชัย อุ้มอิมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่าน้องจะเข้าไปโผกอดคุณยายไหม หรือจะไปหาคุณยายด้านหน้าเวทีไหม แต่ไม่ผิดคาดเลยครับ อุ๋งอิ๋งไปหาคุณยายโดยที่ไม่คิดนานนะครับ ในคลิปวิดีโอเราเห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ย พอทราบว่าคุณยายอายุเยอะแล้วนะครับ น้องก็รีบดิ่งไปหาคุณยายเลยครับทุกคน น่ารักมาก หลายคนน้ำตาไหลนะครับ กับความน่ารักของน้องเนาะ หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละ ศิลปินในดวงใจฉัน นี่แหละศิลปินที่ฉันสนับสนุนอยู่นะครับ วันนี้อาจหน้าอาจจะมืดไปหน่อยนะทุกคน เพราะว่าอยู่บนรถนะครับ วันนี้ก็ต้องไปทำงานด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะครับทุกคน อุ้มอิมประทับใจมากๆในทุกโมเมนต์ที่น้องทำแบบนี้นะครับ ขอบคุณคลิปดีๆจากคุณพ่อการชัยด้วย แล้วเมื่อวานนี้คนดูเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งคุณยายเนาะอายุเยอะแล้ว แต่เราไม่เห็นปรากฏการณ์แบบนี้มานานมากแล้วนะทุกคนที่คุณยายวัยเท่านี้โอ้โหคุณยายเก้าสิบสี่แต่รู้จักอุ๋งอิ๋ง ชื่นชอบอุ๋งอิ๋งดูทุกวันนะครับทุกคน มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่มากๆเลยนะทุกคน เหมือนคุณยายเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับทุกคน แล้วก็อยากมาชมน้องนะครับ อยากมาชมน้องแบบสดๆ แล้วซึ่งเราไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยจะอยู่ถึง หมายถึงว่าจะอยู่ถึงเวลาที่น้องเนี่ยแสดงไหม เพราะว่าคุณยายเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อายุเยอะแล้วเนาะ ต้องอาจจะได้กลับบ้านเร็วกว่าปกตินะครับ อุ๋งอิ๋งน่าจะคิดถึงส่วนนี้ด้วยที่ไปหาคุณยายนะครับทุกคนเนาะ น่ารักมาก น่ารักมาก ศิลปินคนนี้น่ารักมาก อ่า ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ผิดหวังเลยเนาะทุกคนที่เราสนับสนุนน้อง ที่เรา อ่า support นะครับ support น้องนะครับ ในทุกๆด้านเนาะทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประทับใจมากๆ แล้วก็อยากอ่านคอมเมนต์มากๆวันนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสชมคลิปคุณยายแล้ว รู้สึกไงบ้างก็คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ต้องบอกว่า คือเราเห็นโมเมนต์แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งน้องก็เคยพูดหลายครั้งว่าเวลาเห็นผู้สูงอายุหรือผู้ด้อยโอกาสเนี่ย น้องปล่อยผ่านไม่ได้เลย อย่างเคสที่ไปสร้างบ้านให้กับคุณยายพิการเนาะ คุณยายพิการก็ฝากขอบคุณน้องมานะครับ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะไปสร้างบ้านให้ถึงขนาดนั้นนะครับ ร่วมมือกับพ่อช้างเนาะไปสร้างบ้านให้กับคุณยายท่านนั้น แล้วก็ต้องบอกว่าคุณยายแบบไม่คิดไม่ฝันเกินฝันจริงๆครับทุกคน เหมือนน้องได้สร้างบุญเนาะทุกคนสร้างบุญต่อยอดให้กับตัวเอง เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ มีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความดังแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า ต้องบอกว่าความดังเนี่ยไม่คงที่แต่ความดีเนี่ยคงทน เพราะฉะนั้นแล้วความดีนี่แหละที่จะทำให้น้อง และ เอฟ ซี อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะทุกคนนี่แหละคือคือความดีที่ เอฟ ซี แฟนคลับ ค่อนข้างที่จะ คาดหวังแล้วก็อยากเห็นแบบนี้เนาะทุกคน ซึ่งคลิปเมื่อวานนี้ก็คือกลายเป็นไวรัลเลยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน หลายคนชื่นชมนะครับในขณะที่น้องเนี่ยกำลังจะ check sound ด้วยซ้ำเนาะซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยกำลังยุ่งเลยถ้าบอกว่าถึงเรื่องของการยุ่งก็คือยุ่ง เพราะว่าต้องเตรียมตัวที่จะไป check sound นะครับ ซึ่งท้ายสุดแล้วเนี่ยครูหมอนอิงก็ได้ขออนุญาตให้น้องขึ้นไป check sound นั่นเองครับทุกคน น่ารักมากเมื่อวานนี้น่ารักมากจริง คือพูดไม่ออก เห็นคลิปที่อุ๋งอิ๋งเข้าไปโผล่กอดคุณยายแล้ว น้ำตาซึมนิดนึงนะทุกคนน้ำตาซึมแล้วก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆกับเด็กคนนี้เนาะกับเด็กคนนี้จริงๆนะครับ เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ทุกคนเป็นเรื่องราวดีๆมากๆนะสำหรับศิลปินคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนได้เลย เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ อย่างเมื่อวานนี้เนาะก็ได้เห็นน้องคนหนึ่งที่เคยถือพัดลมไปเป่าให้พี่อุ๋งอิ๋งอ่ะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งไม่ใช่มีแค่ผู้สูงวัยนะทุกคนมีเมื่อวานนี้มีน้องคนหนึ่งที่ไปถือยืนถือพัดลมให้อุ๋งอิ๋งบนเวทีอ่ะแล้วเขามาดูด้วยเมื่อวานนี้นะครับ ชื่อน้องอะไรสักอย่างจำไม่ได้เมื่อวานนี้นะครับ มาชมด้วยแล้วก็น้องเขาก็ รักอุ๋งอิ๋งอ่ะทุกเพศทุกวัยนะครับ เมื่อวานนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งก็ได้มาลัยล้นคออีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับ น่ารักมากอุ๋งอิ๋งน่ารักมากครับ ไม่รู้จะ หาคำบรรยายที่ไหน ก็ต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริง ๆ นะครับ เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ของพวกเราทุกคนจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้ นะครับนะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ คอมเมนต์มาหน่อยวันนี้อยากอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยรักทุกคนนะครับ